สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะ กับพ่อๆครับผมคือกับนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องครับมากิน นะฮะ จะพูดว่าตำถาดหรือ ถาดหรือว่าถาดนะครับเนาะ พอดี ผมได้ ได้เบิ่งคลิป อ่า YouTube นะครับของช่อง สาวอีสานบ้านนานะครับเนาะ นะครับเห็นเพิ่นกินแล้วขึ้นอยากนำเพิ่นนะครับเพิ่นกินเป็นตาแซ่บนะครับ วันนี้ก็เลยจัดมาจักหน่อยนะครับไปตำซั่วครับตำซั่วนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนะครับแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มประมาณ อ่าสองร้อยฟองนะครับเนาะแล้วก็แล้วก็มีผัก หน่อยนึงครับ มาครับมามาลงมือนะมาลงมือ อยากครับขึ้นอยากครับเห็นผู้สาวเพิ่นกินแล้วขึ้นอยากนำเพิ่น มาครับบ่ต้อง สาธยายครับ ใส่มือเลย พี่น้องเลยพูดนะตำซั่วตำซั่วพี่น้อง อือหือ โอ้สุดยอด อืม แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อ นะครับโอ้โห โอ้ยฝูงบินตามกันเลย เอาแบบจานเรียกไปเลยพี่น้อง <laughs> ไข่ต้ม อืม เว้ย จะเป็นหลายเว้ย อืม ขั้นบอกกินคำใหญ่ดิว่ามันสไตล์บ่าวยูรนะครับ <laughs> ไปที่ติดตามก็จะหู้ดีนะครับผม มาครับมาตาเรือเฮือครับ โอ้ อืม
ลิงก็เลยตีมันซะ
เอาละครับผมพอหอมปากหอมคอนะพี่น้องนะ จะสอบอยู่ดีกันอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับบ่าวยูรนะพี่น้องเนาะ นะครับพอกันไว้ในคลิปหน้านะครับเนาะ อันนี้กับผมขออนุญาต อ่ากินให้เบิดนะครับ พอไว้ในคลิปหน้าครับมื้อนี้ สบายดีสู้ทุกคนสวัสดีครับ